BERICH Channel by คุณมามานิดาสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการถ่าย YouTube EP ที่ 7 นะคะ ตอนที่ 2 จากตอนที่แล้วที่เราทำในเรื่องของการโบท็อกลิฟเก็บกรอบหน้านะคะ วันนี้จะเป็นการร้อยไหม เขาเรียกว่าไหมก้างปลา เป็นการยกกระชับร่องแก้มนะคะทำให้ร่องแก้มที่มันลึกเนี่ยตื้นขึ้นกว่าเดิม แต่เมื่อจาก EP ที่แล้วสังเกตดูนะคะ ร่องแก้มมันเริ่มขึ้นไปพอสมควรแล้วล่ะ แต่วันนี้อยากจะให้มันเป๊ะขึ้นอีกนิดนึง ก็จะเป็นการร้อยไหมตัวที่เป็นก้างปลาเพื่อที่จะรั้งเอาร่องแก้มมันลึกที่ลึกๆเนี่ยให้มันกระชับขึ้นได้จริงๆนะคะ แล้วก็จะมีการร้อยไหมสเต็มเซลล์ด้วย เพื่อที่จะทำให้ตัวที่เป็นผิวหน้าเราเนี่ยเกิดความยืดหยุ่นมากขึ้นเหมือนกับการสร้างคอลลาเจนให้มันฟูตึงมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ cleansing หน้าก่อนเนาะ มือเบามากเลยเนาะนุ่มๆ สบายหน้าเนาะ ยาชามาแล้ว ทายาชาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนคุณหมอมานะคะ ว่าเขาจะทำอะไรต่อจากนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากการร้อยไหมนะคะ จะสังเกตดูบริเวณหน้าเราเนี่ยจะไม่มีรอยเขียว รอยช้ำ รอยบวมเลย เนื่องจากเทคนิคของอาจารย์หมอนะคะ ค่อนข้างจะชำนาญมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากการร้อยเนี่ยไม่รู้เลยว่าเราไปทำอะไรมานะคะ ถ้าสมมุติว่าใครสนใจที่จะร้อยไหมตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าปลอดภัยมาก แล้วก็เห็นผลได้ทันทีอยู่กับเราได้ถึง 2 ปีเลยนะคะระยะเวลาของตัวไหมที่จะละลายไปใช้เวลาประมาณ 6 เดือนไหมก็จะสลายไปแล้ว เพราะว่าเป็นไหมโพลีไดออกไซเลนที่เขาใช้เกี่ยวกับการร้อยหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจนะคะมีความปลอดภัยสูงมากๆสำหรับคนที่กังวลนะคะ ตัวไหมตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่กับเราเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 6 เดือนพอมันสลายไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอลลาเจนเราเนี่ยก็กลับมาแทนที่ในบริเวณนั้นๆแทนทำให้หน้าเราดูยกกระชับขึ้นนะคะ ในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณปารีคลินิกแล้วก็อาจารย์หมอต่อพงศ์ที่ทำให้เราสวยขึ้นนะคะ และท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ 020236635 นะคะ BERICH Channel ยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของการดูแลสุขภาพความงามค่ะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ